โอ้กว่าจะได้แต่ละตัว ชะโดใหญ่ โอ้ สุดยอดสุดยอดเลย โดยรวมก็ใสพอมองเห็นครับ ส่วนปลานี่ โคตรหายากเลยครับท่านผู้ชม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชมมาแล้วครับมาแล้ว หายไปสักนานแล้วครับ น่าจะร่วมๆหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วครับเพราะช่วงนี้ พายุเข้าครับท่านผู้ชมไม่ได้ลงน้ำมา หนึ่งเดือนเต็มๆแล้วครับ สำหรับทริปนี้พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาอีกเช่นเคยครับกับพาท่านผู้ชมมาทริปนี้มาพาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาหมาย อ่างเก็บน้ำตาดไฮครับ แถวๆอำเภอหนองบัวลำพูครับ มาเดินทางก็มาถึงแล้วครับท่านผู้ชม ระหว่างเดินทางมาก็ฝนตกมาอย่างต่อเนื่องครับ ไม่รู้ว่า น้ำตรงนี้จะใสหรือเปล่าครับเดินทางมาถึงก็มาดูสภาพน้ำในทริปนี้ครับท่านผู้ชม น้ำในหมายนี้จะเป็นพวก ป่าสาหร่ายครับท่านผู้ชม น้ำจะไม่ลึกครับแถวนี้แต่บริเวณตรงข้างหน้านี้เป็นเขตอุทยานครับท่านผู้ชมเราจะเอา เรือล่องไปทางนู้นครับไปทางหางของอ่างครับตรงนี้ลงไม่ได้ครับห้ามหาปลาเลยครับทริปนี้ก็เดินทางมากับน้องชายสองคนจี Diving มาทำภารกิจ ตามล่าของใหญ่ครับ <laughs> ไม่เคยมานะครับหมายนี้มา ทีมงานบอกว่าน้ำแถวนี้ค่อนข้างใสก็เลยมาเช็คน้ำดูครับ โอเคครับท่านผู้ชมเมื่อเราพร้อมกันแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยครับ Pharn Diving ครับภาพบรรยากาศใต้น้ำเลยครับ ดู เขา <laughs> ทำอะไรจีเดวิ่งฮะ ฮะปั๊มลมสู้อะไร
สู้ของใหญ่
<laughs> โอ้นี่ครับ หมวกยิงปลา เราจะไม่เติมลมตลอดนะครับท่านผู้ชมเราจะเติมเพราะเราอยากได้ความแรงของ ฉมวก ยิงปลาแต่ละกระบอกนั้นๆครับท่านผู้ชมตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นความยาว อยู่ที่หกสิบห้าเซน หัวสุญญากาศครับ ปั๊มลมเพิ่มก็จะเอาความแรง ไว้ปรับ ปลาใหญ่โดยเฉพาะครับตัวนี้สวิมาสุญญากาศ ไว้ยิง น้ำใสๆครับ โอเคครับท่านผู้ชมไปลุยกันเลยครับ สายมากแล้ว let's go ครับทุเรศมากครับท่านผู้ชม ไหวโอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัว นี่ชะโดใหญ่ โอ้ สุดยอดสุดยอดเลย ภาพไป โอ้ สุดยอดสุดยอด ดูนะครับ โอ้ ประหยัดกว่า โอ้ อีกใต้ตูดโดนหางนิดเดียวครับจบ เกือบหลุดไปแล้วครับ สุดยอดอะชิโด โอ้ ภาพไป โอ้สุดยอดสุดยอด ครับท่านผู้ชม ยิงมา เกือบสองชั่วโมงแล้วครับ สำหรับหมายอ่างเก็บน้ำตาดไฮนี้ น้ำจะใสเป็นบางที่แล้วก็จะขุ่นบางที่ครับท่านผู้ชม โดยรวมก็ใสพอมองเห็นครับ ส่วนปลานี่ โคตรหายากเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่เจอปลาแล้วครับ ผมไม่เจอปลาครับ น้อง กีเดวิ่งยังนำอยู่ตรงนู้นครับท่านผู้ชม หมายโดยรวมก็จะเป็น สลายเกือบเกือบจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชม อาจจะ หนาหน่อยครับ ส่วนปลาที่เจอก็จะเป็น ปลาชะโดครับ ไม่เจอปลานิลเลยครับท่านผู้ชม <laughs> หมายนี้ไม่เจอปลานิลเลยครับ โอ้งานยากครับสำหรับหมายนี้ครับ ยิงปลาชะโดมา สองตัวครับท่านผู้ชม แต่ปลาชะโดก็ไซส์ก็กำลังดีเลยครับ ฝนกำลังมาครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า จะดำได้นานอีกไหมครับ อากาศไม่เป็นใจเลยครับทริปนี้โอเคครับท่านผู้ชมเรายิงอีกสัก ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวขึ้นครับ หมายนี้ไม่ค่อยเจอปลาแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับท่านผู้ชม let's go โอ้ อีกแล้วครับ โอ้ หนาตึ๊บเลย โอ้ ครับท่านผู้ชมขึ้นแล้วครับสำหรับทริปดำน้ำยิงปลาอ่างเก็บน้ำตาดไฮครับ สำหรับหมายในทริปนี้มีทั้งน้ำขุ่นแล้วก็น้ำใสครับท่านผู้ชม ส่วนมากก็โดยรวมก็ น้ำจะพอใช้ได้ครับ เห็นบางที่ก็เห็นประมาณ เกือบเกือบจะสองเมตรครับออกจากปลายฉมวกไปครับสำหรับทริปนี้ดำ เกือบสามชั่วโมงครับกับน้อง จี Diving มาดูผลงานในทริปนี้ครับ ครับสองคน ได้ไอโดมา สามแต้มไอโดในไซส์สามกิโลกว่าครับท่านผู้ชมแล้วก็จี Diving ยิงปลานินมาจากไหนนะคุณ <laughs> เอามาจากไหนปลานินน่ะโอ้โห ดูสภาพหมายครับท่านผู้ชม หมายโคตรโหดครับ ครับสำหรับหมายนี้ก็คงต้องกลับมาแก้มืออย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีคลิปสั้นๆมาฝากท่านผู้ชมครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ Pharn Diving ครับทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ